วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักสุดยอดประโยชน์ของปลานิลกันครับ 1. เป็นโปรตีนย่อยง่าย เนื้อปลาทุกชนิดจัดเป็นอาหารประเภทโปรตีนที่ย่อยง่าย เนื่องจากเนื้อปลามีลักษณะตามธรรมชาติจะมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันน้อยกว่าสัตว์ชนิดอื่น เมื่อเนื้อปลาสุกแล้วจะแยกออกเป็นชิ้นๆตามมัดกล้ามเนื้อที่เกี่ยวพัน เนื้อปลาจึงนุ่มไม่เหนียวและหดตัวมากเหมือนเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆ เมื่อเรากินปลานิลเข้าไประบบย่อยอาหารของเราจึงไม่ต้องทำงานหนัก เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ระบบย่อยอาหารทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือในเด็กวัยเรียนวัยกำลังเจริญเติบโตครับ 2. เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย โปรตีนจากเนื้อปลามีประโยชน์ต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกรดอะมิโนที่พบในโปรตีนของเนื้อปลา เช่นไลซีนและทรีโอนีน ซึ่งมีผลต่อพัฒนาการทางด้านสมองและการเจริญเติบโตในเด็ก ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อหรือเซลล์ต่างๆที่สึกหรอ และช่วยเสริมสร้างร่างกายให้เจริญเติบโตตามวัยด้วยครับ 3. เพิ่มการทำงานของระบบประสาทและสมอง ปลานิลเป็นปลาน้ำจืดที่มีปริมาณกรดไขมันโอเมก้า 3 ไม่น้อยไปกว่าปลาทะเลน้ำลึกบางชนิด ด้วยเหตุนี้ปลานิลจึงมีประโยชน์ต่อการทำงานของระบบ